หน้ากากรอยยิ้มที่อาจเห็นกันอยู่ทั่วไป แท้จริงแล้วอาจแฝงด้วยโรคซึมเศร้า วันนี้เอินเวย์จะชวนมาสังเกตอาการ Smiling Depression พร้อมวิธีป้องกันและรับมือค่ะ ระยะหลังมานี้ เราได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการตัดสินใจจากไปของผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าซ่อนเร้นกันบ่อยครั้ง จนทำให้สังคมหันมาตระหนักถึงภาวะสุขภาพจิตของผู้ที่มีบุคลิกภายนอกที่ดูสดใส อารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใส แล้วสุขภาพจิตข้างในเป็นอย่างไร Smiling Depression หน้ากากรอยยิ้ม หรือภาวะหน้าชื่นอกตรม โดยเป็นภาวะที่มีอาการซึมเศร้า หรือผู้ที่มีภาวะเศร้าใจ ทุกข์ใจ แต่มักแสดงออกด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใส หัวเราะร่าเริง และสามารถใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติ จนผู้ใกล้ชิดหรือคนในครอบครัว และแม้กระทั่งตัวเอง ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามีภาวะซึมเศร้าแฝงอยู่ค่ะ ภาวะ Smiling Depression คือแขนงหนึ่งของผู้ที่มีภาวะโรคซึมเศร้า และมีความอันตราย หนึ่ง คนรอบข้างไม่สามารถรับรู้ถึงภาวะผิดปกติ ความทุกข์ใจ ความเศร้าใจของผู้ที่มีอาการได้ สอง คนรอบข้างไม่สามารถให้การดูแลหรือช่วยเหลือได้ทันท่วงที สาม ผู้ที่มีอาการ Smiling Depression ไม่รู้ตัวว่าตนเองกำลังมีอาการป่วยซึมเศร้า และ สี่ ไม่ได้รับการรักษาหรือการประเมินอาการอย่างทันท่วงทีค่ะ และวิธีสังเกตภาวะ Smiling Depression คือ หนึ่ง ภาวะความเจ็บป่วยทางกาย เช่น ปวดศีรษะซ้ำๆ ปวดเมื่อยร่างกายเรื้อรัง สอง ภาวะความผิดปกติในการนอน เช่น นอนไม่อิ่ม นอนไม่พอ หรือนอนไม่หลับ สาม ภาวะความผิดปกติในการรับประทานอาหาร ทั้งรับประทานมากเกินไป หรือรับประทานน้อยเกินไป สี่ มีพฤติกรรมเริ่มดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากผิดปกติ ห้า หมดความสนใจในกิจกรรมที่เคยชื่นชอบ หมั่นถามไถ่ ตรวจสอบความรู้สึกสภาพจิตใจ ดูแลใส่ใจกันอยู่เสมอ เพิ่มสุขภาพจิตที่ดีให้กัน เป็นการป้องกันการป่วยโรคซึมเศร้าได้ และการป้องกันย่อมทำได้ง่ายกว่าการรักษานะคะ สำหรับอาการเครียด คิดมาก วิตกกังวล หรือซึมเศร้า การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาจากต้นเหตุ และฟื้นฟูโดยองค์รวม เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า แปดร้อย ปี เพื่อให้อารมณ์ผ่อนคลาย บรรเทาอาการเครียด วิตกกังวล ซึมเศร้า โดยตัวยาจะช่วยระบายพลังลมปราณทั่วร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ปรับหยินหยาง ความสมดุลของร่างกาย ปรับสมดุลสารเคมีในสมอง ช่วยให้สมองผ่อนคลายและสมดุล ปรับสมดุลฮอร์โมนเพื่อให้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ ครอบครัวเป็นประการสำคัญมากนะคะ ที่ช่วยเป็นเกราะป้องกัน เสริมภูมิคุ้มกันให้มีสุขภาพจิตที่ดี ทำให้เกิดความรู้สึกมั่นคงทางใจ อย่าปล่อยให้ความเครียดและภาวะซึมเศร้าเรื้อรังจนคุกคามความสุขและบั่นทอนสุขภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า